ปลานิลครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ลองมาดูคลอง15ครับผม โห เจอปลานิลไซโบครับผมนี่ครับอยู่ข้างล่างครับ วนไปวนมาหลายเที่ยวครับไม่รู้ว่าเขายิงกันตรงไหนครับ นี่ครับคลอง10ไม่ใช่คลอง14นะครับท่านผู้ชมเป็นคลอง15ครับ วนไป 2-3 เที่ยวครับเลยลองปีนต้นไม้ดูครับ ไม่คิดว่ามันจะเจอครับพอดีเจอมา3ตัวเลยครับผม ติดอยู่ข้างล่างท่านผู้ชมครับ นี่ครับ รู้จะได้ตัววะครับแต่มันโดนอยู่ครับ ไซส์สวยเลยครับผม นี่ครับ ต้องลงน้ำไปเอานะครับเนี่ยเสียดายของครับผม ตัวสวยครับ ติดผักบุ้งครับผมกอผักบุ้งข้างล่างครับ นี่ยิงนู่นครับ นึกว่าจะยิงไม่โดนด้วยซ้ำครับผม โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปเอาปลามาดูครับผม นี่ครับ โอ้โหไซส์งามเลยครับผม โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเอาปลามาดูก่อนครับผมไม่รู้จะ หลุดหรือจะได้ตัวยังไงครับ ครับผม นี่ครับ ต้องลงน้ำแล้วครับผมไม่กล้าดึงครับเดี๋ยวมันจะหลุดครับ ติดกอผักบุ้งครับ โอเคครับผม โห ท่านผู้ชมครับไซส์เบ้งครับ2ตัวทีเดียวครับ โอ้โหเป็นไปได้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ดูมือผมครับ นี่ครับ นี่เลยครับ กลางเต็มๆเลยครับท่านผู้ชมครับ ดูครับ นี่ฮะ โอ้โห ต้องถอดกระเป๋าเก็บลงน้ำไปครึ่งนะเหยียบหญ้านี่ครับเปียกหมดแล้ว นี่ครับท่านผู้ชม โอ้โห ยิงยังไงโดน2ตัวครับฟลุกสุดๆครับท่านผู้ชม นี่ครับยิงเข้านี่ตรงนี้ครับ มันมา3ตัวครับมันว่ายวนไปวนมาแล้วมัน เหมือนจะสวนกันครับผม โอ้โห แสบมือเลย นี่ครับลงไปเอาเนี่ยเละเลย เหยียบบนหญ้านี่ครับ ถ้าลงน้ำนี่สงสัยจะลึกน่าดูครับตรงนี้ พอดีเหยียบหญ้าแล้วก็ดึงมาแล้วก็ดึงผักบุ้ง ค่อยๆดึงมา โอ้โหตอนแรกนึกว่าติดตัวเดียวเห็นหลังว่าดึงมาเอ้ามีอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งครับ โอ้โชคดีมากท่านผู้ชม โอ้ เป็นไปได้ครับ มันก็ไม่ได้ว่ายแบบมาเยอะนะครับมา3ตัวครับแล้ววนไปกันวนกันไปวนกันมาช่วงที่มันจะสวนกันมันเหมือนมันว่ายเล่นนะครับท่านผู้ชม ช่วงจะสวนกันแล้ว ผมก็เลยยิงมากะว่ายังไงก็ต้องน่าจะโดนสักตัวครับ โดนด้วยครับ เพราะคิดว่าจะโดนแค่ตัวเดียวด้วยซ้ำครับท่านผู้ชมนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ โหถ้ายังไงก็ต้องลงไปเอาอยู่ดีครับท่านผู้ชมครับเนี่ย โอ้โห กะถอดกระเป๋าจะลงน้ำเลยครับเนี่ย โทรศัพท์โอ้โหไซส์สวยด้วยท่านผู้ชม มันมา3ตัวครับ ติดมาโดนเนี่ยฮะโดนหลังตรงนี้ โดนหลังตัวนี้แล้วก็มาโดนขอบข้างนี่ครับผมนี่ครับท่านผู้ชม โอ้ไซส์สวยมาก ดูท่านผู้ชมฟลุกจัดครับผม นี่ก็เรียกไม่ใช่ฝีมือครับฟลุก สองตัวนี่ฟลุกครับ จริงยิงตัวแรกนู่นนี่นะครับผมเนี่ย สายเบ้งสายเบ้ง สายเบ้งครับเนี่ยสายเบ้ง นี่ครับมือครับกลางเต็มเต็มเลยครับผม นี่ก็กลางเต็มเต็มเลยนะครับเนี่ยกลางมือสุดๆเลยครับ เนี่ย โอ้โห โอเคครับท่านผู้ชมครับ โอ้ย ตอนแรกวนไป2เที่ยวแล้วครับตรงนี้ผมไม่ได้วนกลับ ก็ไม่รู้เขายิงกันตรงไหนครับบอกของ15เห็นดูในเฟซนะครับผม พวกก็บอกมาว่าแถวอะไรแถวอะไร ฝั่งสนามบินนะผม นี่ครับวนไปรอบแรกไม่เจอเลยครับผม ไปยันสุดถนนนู่นครับถนนใหญ่ผมไม่ได้วนกลับมาครับผม วนกลับมาก็เลยลองปีนดูอีกต้นหนึ่งต้นเตี้ยๆครับ ดูมา10 นาทีได้มั้งครับผม โอ้โหเห็นแวบ มา3ตัวเลยครับปลามันล่องครับ นี่ครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเก็บปลาเดี๋ยวลอง ดูอีกสักนิดนึงครับผม จะดูทั้งเส้นนี้แล้วว่าตรงไหนมันจุดไหนมันมีปลาบ้างครับ แดดวันนี้ก็ไม่ค่อยออกครับออกหยุดหยุดครับอากาศอึมครึมครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ฝากติดตามด้วยครับผม พรางซุ่มยิงครับผม ไม่ค่อยได้ยิงแถวธรรมชาติแถว เขื่อนแถวอะไรแล้วครับช่วงนี้ก็มาอยู่แถวปทุมนี่ครับผม หาไม้ใหม่ๆครับผมก็ไม่รู้จักไม้นะครับดูตามเฟซตามอะไรที่ก็ลงแล้วก็ตะเวนหาจุดเอาครับผม นี่ครับ นี่ก็ได้ไม้ใหม่แล้วผม ของ15ครับท่านผู้ชม แต่วันนี้โชคดีครับเจอตัวครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ สวยสวย โหลูกดอกงอเลยท่านผู้ชม เนี่ย โอ้โห จะหลุดพอดีเลย โชคดีโชคดี อ๋อหลุดพอดีเลย นี่ฮะ ใหญ่ใหญ่ไซโบไซโบครับไซโลอัพโลอัพครับผม ฟลุกสุดสุด ลมเริ่มมีลมแล้วครับท่านผู้ชมครับ พอลมมาปุ๊บมองปลาไม่เห็นเลยครับผม เนี่ยเป็นคลื่นเลยครับน้ำ แต่ช่วงเช้านี่ลมไม่มีครับผมน้ำจะนิ่งดีมาก พอสายเที่ยงปุ๊บนี่ลมมาเลยครับผม นี่ครับ ลมมาแบบนี้ก็จบเลยครับผมมองไม่เห็นแล้วปลามันก็ไม่ลอยขึ้น ถึงมาก็มองไม่เห็นครับผม นี่ครับ น้ำเป็นคลื่นครับผม เนี่ย คงต้องขยับที่หาที่แล้วครับผม นี่ครับลมมันพัดครับผม เป็นคลื่นหมดเลยครับ นี่ โอ้เมื่อกี้ก็มาก่อนที่ลมจะมาในช่วง มันล่องมาอีก3ตัวตัวเบ้งๆเท่าๆกันแล้วผม มีแต่ไซโลขึ้นนั่นนะ มา3ตัวหันหน้ามาไม่ได้ยิงครับผมกะให้มาใกล้หน่อยโหทิ้งตัวแล้วมันก็ไม่ขึ้นเลย หายไปเลยครับผม เนี่ย โอเคครับท่านผู้ชมครับ ขยับที่ดูครับผม ลมมันแรงครับผม ลมมาแล้ว ไม่ไหวแล้วครับลมแรงครับเนี่ยลม โอเคครับ